ไปหิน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 
ไว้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 
ไอ้เหี้ยใครตีวะไอ้เหี้ย
กูถึงหินแล้วกูถึงหินกูถึงหินแล้วกูถึงหินแล้วแล้วกูถึงหินแล้วเร็วไปกันช่วยกัน
เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
ไว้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 
กูบิงตกช่องสองเหี้ย
ให้ให้สกัดดาวรุ่ง
สามสิบ
ลงเลยเดินลงขวานี่เลยขวาเลยขวาเลย
วะ
เดี๋ยวไปตี
ให้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตี
ได้อยู่อ่ะมาเจาะเพื่อ rebuff rebuff นะสามสองหนึ่งเดินเดินเดิน go ขึ้น tower ไฟ tower ไฟ tower ไฟไปเดิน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  walk go tower ไฟ walk go tower ไฟ go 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 เดินไปเดินเดินเดินไปเดินมาตรงสูงเดินมาสูงไม่มีอะไรแล้วเดินมาตรงสูงเพื่อเดินมาตรงสูงเดินมาลึกๆเลยเข้ามาเข้ามาในเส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 าเพื่อเข้ามาในเสามา ทำไม่อยู่ทำไม่อยู่ทำไม่อยู่
เดินมาหน่อยดิเดี๋ยวโดนตัวข้างหลังตีหรอกเดินมาหน่อยเพื่อน
ทำไม่อยู่เพื่อนทำไม่อยู่ทำไม่อยู่มันจะหมดแล้วเพื่อนเดินขึ้นมาข้างหลังเดินกดจะวิ่งขึ้นมาครับเพื่อน
เยอะลงเยอะลงเยอะ
เยอะมันลงเยอะนะ
เออจะหมดแล้วจะหมดแล้วรีรีเรา regroup ก่อน regroup regroup เสาไฟก่อน regroup เสาไฟก่อน อ่า regroup เสาไฟลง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 ไฟใจเย็นมารวมไฟใครตายมารวมไฟใครตายกดเกิดมารวมไฟนะ
มีมีแก๊งโอเอสอยู่เสาดินนะผมเห็นแล้ว
โอเค rebuff rebuff สามสองหนึ่งเดินไปดินเดินเดินไปดินเดินไปดินเดินไปดิน walk go earth tower walk go earth tower ไปเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาข้างหลังเดินไวข้างหลังเดินไวข้างหลังเดินไวเพื่อนข้างหลังเดินไวมาเดินไวเดินไวเดินไว earth tower earth tower โบ
เดินขึ้นมารีบเดินขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนข้างหลังตี
อ่ะเคลียร์ก่อนเคลียร์โอเอสไปเคลียร์โอเอสไปฆ่าให้หมดฆ่าฆ่าคนในเสาให้หมดมันไม่มีอะไรฆ่าคนในเสาให้หมด
เกิดแล้ววิ่งมาเลย
เตะอยู่เตะอยู่เตะอยู่อ่ะเตะอยู่เตะอยู่อ่ะฆ่าติตอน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 ก่อน เอาจอ warp จอ warp ขึ้นเลขแปดขึ้นเลขแปดขึ้นเลขแปดจอหินเดินมาต่อเลขจอหินเลยเวเดียวแตกเวเดียวแตกแน่นอนมาจอหินมาจอหินมาจอหินเดินมาจอหิน เลขแปดเลขแปดเลขแปด number eight number eight number eight in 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 number eight in number eight in number eight มา เคลียร์ไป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 
พี่ถ้าเยอะแล้วเข้าเลยนะถ้าเยอะเข้าเลยนะ
จอจอจอสามสองหนึ่งเข้าหินเพื่อนเข้ามาเข้ามา in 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 go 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 in go in
เข้าเข้าเข้าไปเข้าไปตรงว้าไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไป
วิ่งเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อน
เคลียร์คนเคลียร์คนเคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อนเคลียร์คนเคลียร์คนเคลียร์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 สกรีนเคลียร์สกรีนเคลียร์สกรีนเคลียร์สกรีน
พี่เดินเข้าไปลึกๆก่อนฟ้าพี่เดินไป
โอเคห้องนี้เดินมาห้องนี้เดินมา
ก่อนให้แตกลงก่อนเดินเข้าไปก่อน
ด้านหลังบอกเออ
โอเคโอเคเราเดินเดินเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเลขสาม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  walk go number three walk go number three walk go number three go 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 สามสองหนึ่งเดินมาเดินมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาไม่มีอะไรเดินขึ้นมาเดินเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเปิดให้อยู่เปิดให้อยู่เดินขึ้นมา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  ไม่ปล่อยไม่ปล่อยกันเยอะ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 ขึ้นมาขึ้นมาไปตีหินไปตีหินเดินเข้าไปตีหินเพื่อนเข้าไปตีหินเข้าไปตีหินเข้าไปตีหินครับเข้าไปตีหิน ไปไป all in E M P all in E M P all in E M P E M P เบรกเบรก E M P เบรก E M P ตีเลยไม่มีไรเวทแตกสวย
ตีหินอย่างเดียวพี่สั่งเพื่อนเลยไปไปเดียวหมดแล้วพี่ตามหมดแล้วไปไปเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้
ตีหินเพื่อนตีหินตีหินครับตีหินตีหินตีหิน
เราว่ามันเอาคนไปกันที่เหลือไม่มีคน
อ่ากันบ้าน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 
น่าจะไปช่วยโอเอส
ใช่โอ้แกนนอน
เอาไอ้ลงกลับกลับเอาไอ้บ๊อบเด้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  เอาเพื่อน rebuff สามเดินไปดินเดินมาดินเดินขึ้นมาดินขึ้นมาดิน รวมดินก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบเลยเพื่อนไม่มีอะไรเราเวทด้วยแข่งอยู่แล้ว
มันไหล มัน
ทีมออกทีมออกมากลางเยอะพี่บาสทีมออก
มันมา
เออ
มากลางเยอะ
ติดโอมันออโต้มามันออโต้มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรวมดินก่อนรวมดินก่อน
พวกมาดิพวกมาดิ
เดี๋ยวมันจะออโต้มา
สามสองเดินไปเลขแปดเดินมาเลขแปดเดินมาเลขแปดเดินมาเลขแปดเดินไปเคลียร์ไป
ไปเลยครับทีมไปเลย
อยู่ครับอยู่
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดไม่มีอะไรเคลียร์ไป
กินนะมันตายเปิดดินนะ บางบางเยอะแล้วพี่
เคลียร์ก่อนเคลียร์ไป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 ก่อน
ทำไมมันโหลดภาพช้าจังวะ
จะหมดแล้ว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 
ไม่แน่ใจคือมันโหลดภาพช้าแล้วนี่มัน
ไปเพื่อนเข้าหินเข้าหินเข้าหินสามสองหนึ่งเข้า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 หินเข้าหินมาเข้าหินมาเข้าหินมา
มิเตอร์มันหนุ่ม
ใช่ครับ
จะดีเลย
ตอนเมื่อกี้ที่ โอ เอส มามันมายืนกลางวงเลยนะ
เดินไปเลขสาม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 ขึ้นไปไวขึ้นไปไวเดินไปเลขสาม ไปไวเลย เคลียร์ไปเคลียร์ไปรีบัฟก่อนรีบัฟก่อนหยุดจงมาได้หน่อยสามเดินขึ้นไปเลขสามเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาด้านบนเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาด้านบนเดินขึ้นมาด้านบน
มันกันอยู่แกงนี้ไม่มีอะไรเลยแกงนี้ไม่มีอะไรเลย
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินมาสามขึ้นไปแล้ว รีบัฟรีบัฟขึ้นบาเรียขึ้นบาเรียครับขึ้นบาเรียขึ้นบาเรียขึ้นบาเรียขึ้นต้นไม้ไปด้วยขึ้นบาเรียขึ้นต้นไม้ไปด้วย
ไหนวะ
กดยาวิ่ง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 สามสองถงเข้าหินเพื่อนเดินเข้าหินเดินเข้าหินมาใจเข้าหินมาเลยเพื่อนเดินเดินเข้าหินมาเลยเพื่อนไม่มีอะไรมาตีหินเข้ามาตีหินเข้ามาตีหินเข้ามาตีหินมาเดี๋ยวจะเหลือกี่นาทีนะ
เคลียร์ให้เคลียร์คนให้เคลียร์ตัวเติมให้
ตีหิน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 เลยครับตีหินเลยครับตีหินเลยครับ ตีหินเลยครับ
คนมันเหมือนมันน้อยนะสกิน
เขาตายเขาตายเยอะเขาตายเยอะเขาตายเยอะ
มันซุบไม่ได้
อ่าฟังฟังฟัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครตาย แป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องต้องเคลียร์หินก่อน
มันเหี้ยเต็มไปหมดเหี้ยตรงแม่ง
ใครต้อง พีขึ้นมาเรียนพีขึ้นไอ้กดเลเซอร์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 นะครับกดเลเซอร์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 ไป
ที่มันมันผม
ไหวไหวไหวไม่ไม่แตกไม่แตกไหวกดเลเซอร์ เออเคลียร์คนในหินไปเคลียร์คนในหินไปแค่นั้นแหละ
มาเข้ามาพี่
พี่ชุบพี่ไล่ไล่ชุบเพื่อนหน่อยครับไล่ชุบเพื่อนหน่อยครับไม่ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ไม่มีอะไรไหว ใครตายเติมมาใครตายเติมมา
เข้าไม่ได้เข้าจากชั้นหนึ่งเพื่อน ชั้นหนึ่งอะ safe สุดแล้วตอนเนี้ย
เฮียแล้วกูโดนดูดออกมาสัตว์เอ้ย
เออไหวอยู่ไหวอยู่หกนาทีหกนาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แจนแจนฟังเพื่อนแจนแจนฟังนะแจนเดินเลขสามแจนเดินเลขสามแจนเดินลงเลขสามแจนเดินลงมาเดินลงเคลียร์ใส่คิวเดินลงเลขสาม
ไว้แล้วเพื่อนเนี่ย ในหลังเก็บที่ ได้แล้วเดินลงมาได้แล้ว
พี่พี่มีเยอะมีเยอะเลยเยอะเลยข้ามหมดแล้วข้ามหมดแล้ว
เดินลงเคลียร์เดินลงเดินลงเคลียร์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 เคลียร์มันเดินลงเคลียร์เคลียร์เคลียร์มันเคลียร์มันเคลียร์มัน โอเคสวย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 เคลียร์มัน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 
เยอะทำเยอะ
เอาใครตายเติมหินใครตายเติมหินใครตายเติมหิน
ทีม
กลับโซนหลัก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 กลับหลังรั้วเหมือนเดิม
เลยพี่เอาเพื่อนกลับไปเลยกลับไปเลยล้มเยอะแล้วเอาเพื่อนกลับไปเลยไอ้ขิง
กลับหลังมากลับโซนหลักมากลับโซนหลักไปโคงทิ้งเพื่อนกลับโซนหลักมากลับโซนหลักมา ถอยกลับมาหลังรั้วถอยกลับมาหลังรั้ว
เดี๋ยวเพื่อนกลับ
วิทาร์มาไอ้เหี้ยไม่เอาทาร์มา
ไม่เป็นไร
ปีกมาแล้วเหี้ย
ให้มันมาให้มันมา
ไม่ได้ไง
ให้มันมาให้มันมา
ไว้ชัดไว้ชัดไว้ชัดไว้
ให้มันมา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 
ชัดเลยไม้
ให้มันมา ให้มันมาให้มันมาชาร์จดิช่วยชาร์จดิพิสัต
ชัดเลยไอ้เหี้ย
รอพี่อยู่พี่
ตายเปล่า
เอามันหน่อยเอามันหน่อย
พี่ขึ้นไปเรียนโซนไว้
เอามันหน่อย
พี่ขึ้นไปเรียนโซนไว้ ขึ้นไปเรียนโซนขึ้นไปเรียนโซนนี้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  เออแตก เอาต่อเล่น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 ต่อ
พี่นะเด็ดมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ
หลุดแล้วมันจะหลุดมันจะหลุดเฮ้ยอุ้มใครมีกลางเลกลางเลเซอร์ได้ยังอ่ะ
เออเลเซอร์กดได้ไหม
กดเลเซอร์กดเลเซอร์กดเลเซอร์
กดเลยกดเลยกดเลย ระวังไหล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 
มีที่นี่มาช่วยด้วยนะ
ไปยังฟอร์เส้นหน่อยขึ้นฟอร์เส้นหน่อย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 ครับฟอร์เส้นหน่อยครับฟอร์เส้นหน่อยครับ
เกม
ต้นไม้คือต้นไม้ขึ้นต้นไม้ขึ้นมาเรียขึ้นต้นไม้ขึ้นมาเรียครับขึ้นต้นไม้ขึ้นมาเรียครับ วิสาวิสาคนเยอะคนเยอะช่วยคนหน่อยเพื่อนคนคนช่วยคนหน่อยเพื่อน
กูไหลไกลซะด้วยดิเหี้ย
ไอ้มันมันมัน
ไม่ต้องชุบแล้วชุบแล้วดีกว่า
มันรู้ว่า skill กันไม่ได้นะไม่ได้เอาเอง
ไปเพิ่งกดเพิ่งกดรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไอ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 พาตายยัง
ทุกเพื่อน
กดเลเซอร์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 นะครับกดเลเซอร์เพื่อน กดเลเซอร์เพื่อนกดเลเซอร์เพื่อน ฟังฟังไม่ต้องไม่ต้องตามเห็นไม่ต้องตามเห็นไม่ต้องตามเห็นไปไปทำเหมือนเดิมผมตามเห็นเองไปเคลียร์คนเหมือนเดิมครับโก้ตามเห็นโก้โก้มาเห็นโก้ก็ก็เดินเห็นโก้ โก้เดินมาเห็นไว้ก็เดินหาเห็นไว้
เออใช่ชาร์จมันชาร์จเดินมาคนเดียวเลยแบบ
ไม่เป็นไรเนี่ยก็เล่นกันตรงนี้
ไม่เป็นไรเอาจนจบอีกจบจบเวลาได้เวลา
เดินมาคนเดียว
มึงจะไม่ไปตีบ้านอื่นได้ให้รู้ไหม
เฮ้ยนาเด้นาเด้เชียร์บีมาแล้วเต็มเต็มเต็มโซนเต็มโซนรอรอรอ พยายามพยายามพยายาม
บาเรียขึ้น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 บาเรียเฮ้ยปั้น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 ชุบชุบมาชุบมาชุบมารีบตาย
เราเราเราเริ่มบางแล้วเราเริ่มบางแล้ว
เติมไม่ได้ตอนนี้มันดักหมดเลยข้างนอกหาย
เกิดมาเติมเกิดมาเติมนี่ทำไมเกิดมาเติมนี่ เกิดมาเติมดิ
เล็งเล็ง เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเหลือแค่ตัวใหญ่
พี่ตายแล้วพี่ตาย
นาเด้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 
มาแล้วมาแล้ว
นาเด้นาเด้
มาแล้วเข้ามาแล้ว
ไอ้ที่เหลือถอยถอยมาที่มาที่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
แล้วแล้วแล้วเสียแล้ว
อะไรอยู่
เติมไปเติมไปเติมไป
ลิงหลังมึง มันมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ อยู่ในวาร์ปเฉยเลยกูเนี่ย แสบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่วิ่งเข้ามารอบนี้วิ่งเข้าไวๆเลยนะไม่ต้องรอเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
มาแล้วพี่บอลดีมาพี่บอลดีมามันวิ่งขึ้นมาพี่บอลดีวิ่งขึ้นมาพี่
เอาแม่ง
หน่อยหน่อย
เอาแม่งเลยเอาแม่ง
วิ่งมาแบบนี้
ไม่เท่าไรหรอกไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยแจนแจนชุบเพื่อนด้วยแจนแจนชุบเพื่อนด้วยแจนแจนชุบเพื่อนด้วยแจนชุบเพื่อนด้วยครับ
เข้าเดี๋ยวมันจะพาเดินตรงตรงตรงกำแพง
จีนอนจีนอน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เกมวิน
พี่หมูกลับไปไปไปยึดเสาเสาลมหน่อยพี่หมูไปยึดเสาลมหน่อยแพ้ยึดเสาลมหน่อย
เอาไปยึดอารมณ์เลย
นี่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 เหี้ยแปดแปดแปดเนี่ยเอาแม่งหน่อยดิ
ตรงไหน
อยู่ล่างเนี่ยอยู่ล่างเนี่ย
ไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะไม่ต้อง อยู่ตรงบันไดพี่บาสอยู่ตรงบันได
รอให้มันขึ้นมารอให้มันขึ้นมาเมื่อยังเดินไปเพื่อนมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
ตีพระให้พี่บาสตีพระให้ตีพระให้
เออ
ทัดพี่วีแล้วทัดพี่วีแล้ว
บอลลีมาบอลลีมา
ให้มันมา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 ตายแล้วคิวเดีย
อันนี้พี่มาต้องทุบผมพี่
พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที คิดถึงเขาอยู่เสมอ
เนี่ยบ๊อบไอ้บ๊อบทัดแล้วทัดแล้วพี่
อยู่ตรงนี้ ได้แต่คิดถึงทั้งที่มัน
ลงไปก่อนลงไปก่อนเพื่อนลงไปก่อน
ไปกับไปกับไป
ชั้นแรกไอ้เนี่ย
น้ำมาเหรอได้ใช่ปะ
เดินมาเลขสามเดินมาเลขสามเดินมาเลขสาม
มามามารับแล้วรับตีนแล้วรับตีนให้แล้วเดินมาเดินทะลุผมไปเดินทะลุผมไปเพื่อนเพื่อนเชื่อผมทุกคนเดินทะลุผมไปไม่ต้องแวะตี
เดินมาเลขสามเคลียร์คนไปก่อนค่อยๆเคลียร์คนไปค่อยๆเคลียร์คนไป
เซ็ตคนไปให้แน่นๆเซ็ตคนไปให้แน่นๆเซ็ตคนไปให้แน่น
เฮ้ยข้างหลังไวๆหน่อยเพื่อนข้างหลังไวๆหน่อยกดไปวิ่งขึ้นมาหน่อย
ๆมาเลยพี่
ได้เวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม อยากจะยิ้มให้เธอทุกที ที่เจอกัน อยากจะสั่งให้มือไม่สั่น มือได้เห็นภาพเธอกับคนข้างกายไม่อยากให้ใครว่าผ่านทำตัวร้าร้านเป็นผู้ร้าย แต่ว่าถึงยังไงฉันก็มนุษย์คนหนึ่ง โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่ทิ้งแค้นทุกสิ่งที่เป็นวันนี้ มันทำใจไม่ไหวสักทีกับความรู้สึก เจ็บลึกที่อยู่ในใจ อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันแต่เขากำลังจะหยิบมันไป ให้ยอมรับรักได้ยังไงใครอยากจะทรมานหลับตาลงที่ไรก็เจอ ภาพของเธอที่กอดกับฉัน ถ้าต้องทนเห็นก็ทำอย่างนั้นสู้ยอมให้ได้ว่าฉันมันแพ้ ผ่านยังไม่อาย เธอขอให้เราเลิกกัน
ไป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 
ไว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 
แต่
เหี้ยใครตีวะ เหี้ย
กูจะหนีแล้วกูจะหนีกูจะหนีแล้วกูจะหนีแล้วกูจะหนีแล้ว
เอาไปพี่โอนอยู่เล่น
ไวไม่ไวไม่ไวไม่ไวไอ้เหี้ย
โอ้โหกูบินตกช่องสองเฮีย
อันติด
เดินลงเลยเดินลงขวานี่เลยขวาเลยขวาเลย
เดี๋ยวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตีวะเออไอ้ เกี่ยวฮอตเป็นพระด้วย
เกี่ยวฮอต
แต่พระตีหินแต่พระตีหิน
ลูกน้องกูเองลูกน้องกูเองลูกน้องกูเอง
เหี้ยของจริง
เธอมาเพื่อถาม
สัตว์เลยกูไม่ตกว้าไอ้เหี้ย
แต่พระตีแต่ดี
ถามฉันว่าฉันอยู่ได้ไหมถ้าเธอไป มีใคร